สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวัดไชยวัฒนารามที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเพราะว่าวัดนี้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็ถ่ายทำละครไม่ว่าจะเป็นโฆษณา หลากหลายเลยครับ แต่ที่ผมจำได้ก็คือว่าที่รู้จักวัดนี้ก็คือเมื่อ 30 ปีที่แล้วไปดูหนัง ฝรั่งเรื่อง Mortal Kombat ซึ่งเขาก็มาทำใหม่หลายหลายภาคหลายตอนนะครับ Mortal Kombat ก็คือในฉากนะครับก็ถ่ายเอายอดเจดีย์นี้นะครับ Mortal Kombat ยุคแรกๆเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ นี่ปราสาทนี้ ที่ดูตอนนั้นคืออันนี้เป็น เขาสมมุติให้เป็นปีศาจ อยู่บนยอด แล้วก็มาสู้กันนะครับ สมัย 30 ปีที่แล้ว Mortal Kombat ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่จำได้เรื่องนั้นเรื่องเดียวแหละที่รู้จักวัดไชยวัฒนาราม ค่าบำรุงสถานที่ก็10 บาทนะครับสำหรับคนไทย ค่าสถานบำรุงสถานที่ค่าเข้าชมส่วนอันนี้ก็เป็น จำลอง ตอนที่ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เนี่ยครับ ตรงที่เป็นฐานขวามือเนี่ยก็จะเป็น ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เขาจำลองมาได้แค่นี้นะครับ อันนี้คือเป็นกลุ่มเจดีย์ ล้อมรอบอยู่ตรงนี้วัดไชยวัฒนาราม เดี๋ยวเข้าไปชมของจริงกันเลยครับ ความเป็นมานี่ก็คือว่ากษัตริย์สมัยนั้นที่ปกครองอยู่ คือ พระเจ้าปราสาททอง ทรงสร้างอุทิศถวายพระราชชนนี สร้างถวายให้แม่เพราะว่าตัวเองเนี่ย ไปรบมีชัยชนะไปรบกับเขมรครับ ไปรบกับเขมรชนะ เลยสร้างวัดนี้อุทิศให้กับแม่ของตัวเอง กษัตริย์สมัยนั้นคือพระเจ้าปราสาททองนะครับ กษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา ก็จะมีทัวร์มาเรื่อยๆ ไม่ถึงกับเยอะมาก ไม่พลุกพล่านไม่หนาแน่นครับพอดีพอดี สำหรับคลิปนี้ก็มาเวลาตอนบ่ายประมาณบ่าย 3บ่าย 4ครับก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วฝนก็ไม่ตกฝนตกไปแล้วตกหยุดไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างในแล้วก็ด้านบนเลยครับ ประวัติก็คร่าวๆตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับ ซ้ายมือนั้นก็เป็นแม่น้ำ จำไม่ได้ว่าเป็นแม่น้ำอะไร
And you allowed up, if you allowed to walk up there, okay, and you can also walk in. They're gonna be a picture like corner. And it's made of a bat. They're gonna be some bat in here.
ระเบียงคดลักษณะเป็นแนวกำแพงแนวกำแพงนี้นะครับเขาเรียกว่าระเบียงคด เป็นแนวกำแพงก่ออิฐถือปูนสองชั้นล้อมรอบพระปรางประธานและสร้างหลังคาคลุมทางเดิน ประทักษิณเชื่อมต่อระหว่างเมรุแต่ละองค์ โดยหลังคาของระเบียงคดจะสอดเข้าใต้มุขของเมรุระเบียงคดมีผนังเฉพาะด้านนอกเป็นผนังทึบ ทำเสาติดผนังแบ่งออกเป็นห้องแต่ละห้องเจาะช่องหน้าต่างหลอก โดยทำเสาเป็นรูปโรงเรียนแบบช่องหน้าต่างรูปมหวดแบบสถาปัตยกรรมเขมร ตามแนวระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นหันพระพักตร์เข้าสู่องค์พระปรางประธานอยู่โดยรอบจำนวน110พระองค์110องค์
Right above my head.
Yeah.
Oh.
There's the back.
Yeah.
Oh, yeah.
I can make you bleed. That's why I don't wanna lose it now. I just don't want desire. Me and you forever, I'll be yours. Don't be afraid. My lover, no drama. I'm dangerous, but I can make you bleed. My lover, no drama.
Not dangerous, but I can make you bleed. I'm not dangerous, I'm not dangerous, I'm not dangerous, but I can make you bleed. I'm not dangerous. Love, love, love.
โอ้บักมี่ต้นนี้คือหน่วยดกแถวะ บักมี่หรือว่าขนุนนะครับนี่ดกดกคัก
Don't wanna lose it now. I just don't want desire. Me and you forever, I'll be yours. Don't be afraid.
ต้นขนุนพันปี
No drama, not dangerous, but I can make you bleed. My lover, no drama, not dangerous, but I can make you bleed.
ต้นขนุนนี่มีฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ตรงหัวมุมพอดี คงจะไม่ใช่เกิดเอง คงจะเป็นคนเอามาปลูกไว้ตั้งแต่สมัย โบราณโบราณ วัดไชยวัฒนารามนี่เคยมาครั้งเดียวครับ เมื่อประมาณ น่าจะเกือบ30 ปีที่แล้ว เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้ว แล้วก็มาครั้งนี้อีกเป็นครั้งที่สอง
I'm not dangerous, I'm not dangerous, I'm not dangerous, but I can make you bleed.
เดี๋ยวโค้งไปชมฝั่งที่เป็นแม่น้ำ โครงการอนุรักษ์วัดไชยวัฒนาราม กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนโบราณสถานโลกได้ร่วมกันดำเนินโครงการบูรณะฟื้นฟูวัดไชยวัฒนารามมาอย่างต่อเนื่อง ภายหลังอุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2554 ปีน้ำท่วมใหญ่ 2554 วัดไชยวัฒนารามซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญ ที่สุดแห่งหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาถูกน้ำท่วมและได้รับความเสียหายอย่างมากกรมศิลปากรและกองทุนโบราณสถานโลก จึงได้ร่วมกันสำรวจประเมินและบันทึกสภาพรวมทั้งพัฒนาระบบควบคุมการระบายน้ำเพื่อให้การป้องกันน้ำท่วมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากแผนการจัดการน้ำเสร็จสิ้นจึงนำมาสู่แผนการอนุรักษ์เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะแต่ละส่วนของโบราณสถานปัจจุบันโครงการมุ่งเน้นไปที่การอนุรักษ์เมรุทั้ง8องค์ และระเบียงคดที่เชื่อมระหว่างองค์เมรุซึ่งอยู่ล้อมรอบองค์พระปรางโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกากรุงเทพ กองทุนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเพื่อการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมมูลนิธิโรเบิร์ตวินสันชาเลนจ์ และรัฐบาลไทยซึ่งมุ่งมั่นในการฟื้นฟูบูรณะโบราณสถานแห่งนี้ในระยะยาว
That's why I know. Don't wanna lose it now. I just got one desire. Me and you forever. I'll be yours. Don't be afraid.
จะเดินไปทางฝั่งที่เป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็ หมุนกลับถ่ายมาทางด้าน พระปราง จะภาพจะสวยมาก ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาใส่ชุดโบราณ ชุดโบราณเขมร ชุดเขมรทั้งชุดไทย มันคล้ายๆกันนั่นแหละ
I'm not dangerous, but I can make you leave. I'm not dangerous. Love, love, love. Make you,
นี่เป็นทางฝั่งแม่น้ำนะครับ อ๋อมีล่องเรือชมวิวแม่น้ำด้วย ชม ล่องเรือ ชมวิวสองฝั่งแม่น้ำ เป็นลูกศรเขาชี้ไปทางโน้นถ้าซื้อตั๋วลงเรือก็ไปทางซ้ายมือนะครับ ซื้อตั๋วถ้าจะล่องเรือ เนี่ยครับถ่ายมุมนี้ภาพจะสวยมาก ได้พระปรางครบทุกองค์
I can make you leave. We met and that was why I know. Don't wanna lose it now. I just got one desire, me and you forever. I'll be yours. Don't be afraid.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ที่วัดไชยวัฒนาราม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
I'm not dangerous. I'm not dangerous. I'm not dangerous.
สวัสดีครับ
I can make you leave. I'm not dangerous.